ผมชื่อวายุ เป็นเด็กธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แม่ตาย พ่อตกงาน จำเป็นต้องมาอยู่ที่พิษณุโลกในช่วงปิดเทอม ผมได้แต่หวังว่าจะเจออะไรดีดีในชีวิตบ้าง
วันนี้อากาศดีเนาะ
ใช่อากาศดีมากเลย
แต่ลมแรงไปหน่อย
ใช่ วันนี้ครูอมรเขาสั่งอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่ได้ฟัง
เอ้า
มารีได้ฟังไหม
ไม่ได้ฟัง
จบ
นายนายเก็บลูกแบดให้เราหน่อยสิ ขอบคุณ เอ้าไปไหนแล้ววะ
คิดเงินหน่อยครับ คิดเงินหน่อยครับ คิดเงินหน่อยครับ
โทษทีโทษที นายที่เก็บลูกแบดให้เราใช่ไหมอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะลามะลินะ
วายุ
อืม นี่ย้ายมาเหรอหน้าไม่คุ้นเลย
ใช่เพิ่งย้ายมา ขอช้อนหน่อย
เอาไปเก็บมานั่นแล้วนะ
อืม คิดเงินหน่อย
สามบาท วันนี้นายไปเล่นที่สนามหญ้ากับเราไหม
อืม ไปก็ได้
เราไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ
ไป
ไป ชอบกินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันอร่อยดี เราชอบกินหวานด้วย
อืม
แล้วมะลิอ่ะเห็นชอบกินแต่ม่วง ชอบกินเหรอ
ใช่อะไรที่เป็นมะม่วงเรากินหมดเลยแหละ
งั้นแสดงว่ามะลิก็ชอบกินเปรี้ยวสิ
ใช่ เนี่ยนายรู้ปะ หวานเย็นที่นายกินอ่ะมีต้นกำเนิดมาจากอิหร่านนะ เมื่อหนึ่งร้อยปีกว่าที่แล้วอ่ะมีเด็กคนนึงผสมน้ำหวานทิ้งไว้แล้วมันจะอยู่วันหนึ่งอ่ะมันก็แข็งไปซะละแล้วก็กลายมาเป็นหวานเย็นเหมือนที่นายกินทุกวันนี้แหละ
จริงดิ
อืม เป็นเมนูที่เกิดจากความบังเอิญก็เหมือนเราสองคนเลยเนาะที่บังเอิญมาเจอกัน
วายุ พรุ่งนี้เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วนะ
เกมบอยวายุสนุกจังเลย
มะลิ
อืมว่าไง
ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่เล่นด้วยกันแล้ว เธอจะรู้สึกยังไง
ทำไมวายุพูดแบบนี้วายุจะกลับแล้วเหรอ ไม่บอกก็ไม่เป็นไร พร้อมเมื่อไหร่ค่อยบอกก็ได้
ป่ะเรากลับกันเถอะ หวานเย็นละลายแล้ว
วายุ
มะลิ
เรานึกว่านายกลับไปแล้วซะอีก
พ่อเรากลับไปแล้ว แต่เรายังไม่กลับ
ทำไมยังไม่กลับล่ะ
กลับไปแล้ว แล้วใครจะเล่นกับเธออ่ะ นี่เราทำหวานเย็นสูตรใหม่มาด้วย ลองไหม
ลองสิ เนี่ย เป็นหวานเย็นมะม่วงที่อร่อยสดชื่นที่สุดเลยล่ะ
เนี่ยหวานเย็น แต่เนี่ยหวานใจ
นั่นอะไรเนี่ย
ผมจากที่ไม่มีอะไรดีๆในชีวิต ก็มีบางอย่างมาเติมเต็ม มันเป็นความแตกต่างที่กลับลงตัวจนเกิดโมเมนต์ดีๆ เหมือนเมนูที่ผมทำหวานเย็นกับมะม่วง ที่มีความแตกต่างแต่กลับลงตัวเหมือนผมกับมะลิ
อยากบอกเธอรักครั้งแรก